เอมมี่เนี่ยเข้ามาวงการบันเทิงได้ด้วยวิธีสกปรก งั้นก็หมายความว่าเวทีแม็กซิมเป็นเวทีที่สกปรกหรอ ถ้ารู้ว่าเอมมี่เนี่ยเป็นผู้จัดเขาจะไม่เซ็นเด็กคนนี้แบบเราก็เคยเจอมาก่อน ความที่แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าน้องคนนั้นดีกว่าเนาะก็คือเราเห็นข่าวของเอมมี่เนี่ย มาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าจริงๆเราเห็นข่าวเนี้ยมากับรุ่นน้องเราคนหนึ่งที่เป็นนักข่าวอยู่แล้วเราก็เฉยๆเพราะถือว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่พอเรามาเห็นบทสัมภาษณ์ของเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าสัมภาษณ์และพูดพาดพิงถึงเอมมี่อย่างเงี้ยซึ่งเราฟังเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่และเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่น่ารักเลย แล้วก็คือมันดูรุนแรงไปแล้วเหมือนกับเป็นการที่ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ควรตรงนั้น ซึ่งเด็กคนนี้เขาก็เคยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยมี บทบาทกับเราครั้งหนึ่งเคยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยมีเขาเรียก เคยมีเรื่องราวกับเรานี่แต่มันถือว่าเป็นเรื่องราวเล็กๆเกี่ยวกับนิสัยของน้องอย่างเงี้ย ที่เราเคยสงสัยมานานว่าทำไมเพราะอะไร มาเหมือนกัน อย่างที่บอกฮะเราก็เลยแบบว่า ก็เลยโพสต์และเล่าเรื่องลงไปโดนกับตัวเมื่อ10 ปีที่แล้ว สมัยให้เราเล่าเลยไหมครับ ก็สมัยตอนที่ เราตอนนั้นเนี่ยเราเป็นบก.หนังสือ3เล่มนะฮะบก.แฟชั่นให้กับแม็กซิมนะฮะแอตติจูดนะฮะแล้วก็อินแมกกาซีนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะหาคนขึ้นปกนึกออกไหมครับเวลาเราทำ magazine ก็หาคนขึ้นปกจะเอาใครขึ้นปกดีอะไรดีแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีแบบไลน์แปลกๆเข้ามาทักเรา เนาะแล้วก็เข้าไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็อ๋อน้องคนนี้นี่เอง นะฮะพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องคนนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าคืออารมณ์ประมาณแบบคุยกับเราทุกวัน นู่นนี่ทุกวันในลักษณะที่เอาง่ายๆลักษณะที่แบบ เป็น เชิงแบบว่า จะบอกว่าเชิงชู้สาวก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วก็คือเขาก็ขายงาน present ตัวเองนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือคุยกันบ่อยมากนะฮะแต่ตอนนั้นเรารู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาต้องจุดประสงค์ของเขาเนี่ยต้องการอะไรนึกออกไหมฮะ แล้วเราก็มีนโยบายกับตัวเองเหมือนกันว่าการที่คนเราจะขึ้นปก magazine เนี่ยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องคนนั้นเนี่ยก็ต้องมีผลงานมีกระแส มี เรื่องราวที่ดีแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบต้องคิดอ่ะการที่เอาคนมาขึ้นปกแต่เราก็รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรหลังจากนั้นเนี่ยก็ผ่านไปคือคุยกันบ่อยมากและหลังจากนั้นมีวันหนึ่งเนี่ย พี่น็อตเนี่ยไป เดินแบบให้กับพี่คนหนึ่งที่เป็นดีไซเนอร์นะฮะแล้วก็พอไปเดินเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอเขาที่งาน ประโยคแรกเลยที่เขาแบบทักเราท่ามกลางคนเยอะๆเลยนะเขาทักเราบอกว่าเอ๊ะพี่หน้าคุ้นมากเลย พี่หน้าคุ้นจังเลยพี่ที่ชอบ แก้ผ้าถ่ายรูปโป๊ใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เหมือนฉีกหน้าเราอะนึกออกป่ะเราก็คิดในใจ มึงก็คุยกับกูมึงไม่รู้เลยเหรอว่ากูคือใคร อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นเย็นวันนั้น แชททุกอย่างก็ลบออกหมดเลย
ฝั่งนู้นลบใช่ไหมครับ
ฝั่งนู้นลบออกหมดทุกอย่างเลยที่คุยกับเรามาลบออกหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันไม่ใช่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเด็กคนเนี้ย ไม่ควรจะทำแบบนี้แล้วเรารู้แล้วเราว่าทำไมเนี่ยเขาถึง ไม่ถึงดวงดาวสักที เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าพฤติกรรมเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเลยนะจนผ่านมาเนี่ยผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยเกือบ10
อืม
ปีด้วยกัน จนเห็นเขาเนี่ยไปมีข่าวกับ นักข่าวคนหนึ่ง
อืม
นะฮะแล้วเราก็อ๋อมัน ออกมาร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ๋อโอเคไม่เป็นไรจน อีกไม่เท่าไหร่เขาก็มีข่าวกับเอมมี่ เราก็รู้สึกว่า ก็ยังไม่เท่าไหร่นะจนเขาออกมาสัมภาษณ์ กับสื่อเยอะๆนั่นแหละเราถึงได้รู้สึกว่าอุ้ย ไม่ได้แล้วเด็กคนนี้แบบเราก็เคยเจอมาก่อนความที่แบบอย่างเงี้ยมันไม่ดีเลยแล้วก็ใช้คำพูดอะไรเงี้ยอย่างเช่นบอกว่าเอมมี่เนี่ยเข้ามาวงการบันเทิงได้ด้วยวิธีสกปรก ซึ่งการที่เอมมี่เข้าวงการบันเทิงเขาก็ต้องคือมาจากแม็กซิม
อืม
ถูกไหมฮะตอนแล้วก็ถึงค่อยเข้าวงการบันเทิงงั้นก็หมายความว่าเวทีแม็กซิม เป็นเวทีที่สกปรกหรอ หรือเปล่าซึ่งน้องคนนี้เขาก็มาจากเวทีการประกวดเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยอยากได้เกียรติ จากคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นด้วยการพูดเหยียดการพูดเชิงปรามาสการท้าความถึงบุคคลที่สามหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ควรพูด แล้วเรารู้สึกว่าเขาหลุดออกมาเยอะมากเลย
อืม
ความเป็นตัวของตัวเองอย่างเขาบอกเขาเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องทำอะไร เยอะแยะขนาดนี้ยิ่งเขาเป็นคนสาธารณะเนี่ยยิ่งไม่ควรทำเลย
อืม
นึกออกไหมฮะมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ต่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่ามัน ดูแล้วไม่น่ารักเราถึงได้โพสต์ออกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เอมมี่เจอเนี่ย แม่ก็เคยเจอมาก่อนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเจอน้อยกว่าเอมมี่เสียด้วยซ้ำ
อืม
ฉันเชิงชู้สาวดีกว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีแฟนอยู่แล้วแล้วแฟนเนี่ยก็จะรู้หมดทุกอย่างเลยนะว่า
อ๋อ
เขาคุยเราคุยกับใครอะไรยังไง ทุกอย่างเราบอกแฟนเราหมดเลย แล้วแฟนเราก็เห็นแต่เรารู้สึกว่าอยู่ที่ตัวเราดีกว่าว่าเราจะทำเราตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะเราจะทำแบบไหนแล้วเรารู้ว่าจุดประสงค์หลักที่เขามาเพราะอะไรซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่สะอาดเท่านึกออกไหมถ้าจะว่าอย่างนั้นนะมันก็ไม่ควร การที่คนเราจะ มีผลงานสักหนึ่งผลงานควรใช้ความสามารถ ของเขาที่ไม่ใช้ความสามารถแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็ไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบ
ไม่ได้รับข้อเสนอ
เราก็รู้นะ เราก็ไม่ได้แบบไปตอบรับข้อเสนอหรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปว่าเขาไม่ดีอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเราดีกว่าว่าเราจะ ตอบโต้กับเขาหรือเปล่าใช่ไหมแต่เพียงแค่จุดจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่ารักเลยคือการที่มาทักทายเราหรือพูดกับเราว่า พี่ชอบแก้ผ้าหรอพี่ชอบโป๊หรออะไรเงี้ยขณะที่คุณก็คุยกับเราคุณก็รู้ว่าเราคือใครอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นคำพูดที่แบบ เป็นเราเราก็งงอ่ะเหมือนพี่คุยกับเบิร์ดอย่างเงี้ยรู้จักกันแต่พอถึงเวลาเจอกับเบิร์ดอ้าวเบิร์ดคือ คุ้นๆนะเบิร์ดคือคนที่ชอบแบบอย่างนี้หรออะไรเงี้ย
อืม
อ้าว นึกออกไหมมันไม่ใช่
แล้วเราเคยแล้วคุยกันอยู่ด้วยเนอะทำไมถึงทักทายกันด้วยกันแบบนี้ใช่ไหม
อือหือ ทำเหมือนคนไม่รู้จักเรา ไลน์ก็เห็นโปรไฟล์ก็เห็นหน้าแล้วรู้ว่านี่คือน็อตแม็กซิม แล้ววันนั้นไปเดินแบบคนก็รู้ว่านี่คือน็อตแม็กซิมแล้วก็ถามว่า มันฉีกหน้าเราน็อตแม็กซิมชอบแก้ผ้าชอบโป๊หรอ เราบอกเราก็ต้องมายอมรับโอเคเราใช่วันนี้ก็คือเราเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเราอยู่ความเซ็กซี่เราชอบโชว์ความเซ็กซี่ มันก็ย้อนกลับไปเนี่ยวันนี้วันหนึ่งที่เขาพูดให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็เป็นอย่างเงี้ย เขาชอบ ฉีกขาเขาชอบเซ็กซี่เขาเป็นอย่างนี้เอ้าเนี่ยอยากให้เขารับรู้เหมือนกันว่า เราก็มีอารมณ์แบบนั้นเหมือนกัน เราไม่ควรจะไปดูถูกใครหรือใช้คำพูดอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้สึกแย่
อืม อืม
อันนี้ไม่ควร เราเรียกว่าพฤติกรรมดีกว่า
อ๋อ
พฤติกรรมของเขาที่เป็นแบบนี้มาตลอดซึ่งจะดูได้ว่า10 ปีเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนึกออกไหมฮะคือ เขาไม่มีการพัฒนาเลยในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นรูปแบบเดิมๆอย่างนี้ตลอดเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ควรนะฮะแล้วก็เราก็ไม่ชอบคำพูดของเขาหลายๆอย่างอย่างที่บอกทำไมฮาร์วาร์ดชีวิตพังพินาศ เนี่ยเพราะเอ็มอะไรเงี้ยคือมันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขามันเป็นเรื่องราวของเขาซึ่งบางทีเราก็ไม่ยุ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขายกแม่น้ำยกทุกอย่างยกมาเพื่อโจมตีเอมมี่อย่างเงี้ยและคำพูดที่บอกว่าถ้ารู้ว่าเอมมี่เนี่ย เป็นผู้จัดเขาจะไม่เซ็นหรือไปอ้างอิงถึงดาราคนอื่นว่าถ้า เอมมี่เป็นผู้จัดดาราคนอื่นเขาจะไม่เซ็นคุณไปรู้ได้ยังไง นึกออกไหมอันนี้มันคือการเขาเรียกว่าการบูลลี่อ่ะ
อืม
นึกออกไหมมันก็ไม่ควรหลายๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย มันไม่น่ารักอะ เราว่าอย่างนั้นนะ
อืม